กันกันโปรดซอยหมอละผู้น้อยน้อยพี่น้อยมาคือคอยนี่เด้ออย่าให้เจอหนูยังไม่ในวงการโปรดสงสารคนจนผู้พี่พายนกคนนา ฝากลูกสาวลาค่ะสาวบลำจุนนี่โตเกียวมิวสิก ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องหนึ่งห้องหัวใจก็ยังดีค่ะ เฮ้ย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  สามดาวยาวๆไป เฮ้ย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  สุดยอดสาวสวยด้านหน้าเวทีโยกซอยกันเด้อคุณพี่เด้อ ยกสองต่อลองยังเป็นเนื้อฝากลำถึงเราคนไทยไปพังหอ ฝากผลงานให้แฟนนั้นช่วยตรองฝากสิ่งของอะไรไว้ในใจเป็นที่ให้เป็นเล็กใจมาลาเมื่อยเป็นที่ให้เป็นเล็กใจมาลาเมื่อยบอกแสดงนานแล้วก่อนมวนดีส่วนน้องนี่เป็นสาวอยู่วางพรทางสกุลเดินทายกินน้องของน้อง หาใจน้องไม่ตาเป็นคู่ยังไม่มีคู่เอาเล่นเสาเปียวกายเป็นเรื่องสาวได้กำลังใหญ่พอดีก็สวงดนตรีให้หมู่แฟนเด้อเจ้า ฝากเอาเสียงลำนำฝากมอบออกจากใจสาวลามกับแฟนที่ในชอบทำเชิญพี่มาฟังลำสาวพันละนีมีลำเตยลำใจลำเดือดเอิญพวกเราสาวอ่อนลำอ่อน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 ให้แฟนได้มวนใจ ฝากซื้อไว้ น้ำสือพันละนีน้ำสกุลสีชัยวานในซอยเฮีย ในเดือทะเล เฮ้ย ยกมา ยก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  เฮ้ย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  สายสะโพกสาวสาวจ้า เย้ เอาพอได้ย่อย่อทอนี่เอาน้องกันในรอบนี้ค่ะ อาจารย์จ้าหันเจ้าไปนั่งลำซิ่งลำยาวสายอ้อยอโคเป็นลำซิ่งสมับใหม่เป็นว่าลำซิ่งยุคใหม่ยุคให้เทคสีมาลงตรงต่ำใส่เสียงของเสียงพิเศษแคน เย้ โอ้ยผู้เบาเหรียญบาทเดียเนี่ย ผู้เบาเหรียญบาทจากพี่ธนูแล้วก็พี่เบน โอ้ นี่ละเขาเรียกว่ารางวัลหนัก อ่า ซ่า เย้ มาแล้วเด้อพี่น้องมาแล้วเด้อ ลูกหลานทีมงานโตเกียวลำซิ่งมาแล้วนะจ๊ะ เย้ ยกเอวหวานหวานใส่เสียงแซกโซโฟนจากอาจารย์กฤษสลึงค่ะ เมื่อนี้นำพาทีมงานอาจารย์นักดนตรีจากไมเนอร์แบนด์สกลนคร สาวสวยจากเรเก้แดน เออขึ้นมาทีมนี้เรเก้ บางยานี่อาชี สาวสวยจากเมืองสกลนคร บอกสาวใจเกินร้อย เดินหน้าเรียงหน้ากระดานมาเลยอีหลาจ้า มาลูกมา อาจารย์จ้า รอบนี้ขออนุญาตโชว์เอวหวานๆจากสาวแดนเซอร์ทีมงานเรเก้แดง เย้ เย้ เฮ้ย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  สู้เขานะทั้งไทยสู้เขานะ อันนี้คือสเต็ปแรก สเต็ปที่สองมันเป็นจังไหนหน่อย ฮะมันต้องเกือบกี่ตมอยู่บ่ ฮะ
นี่บาดนี้เฮ็ดจังได
เมื่อนี้เขามาสู่บ่แห้งเลยดิ พยานนี่ยังภาษากี่ตมมึงเสือเขาเหยียบมันมาละตัว ยาเอิงไอยาเอิงไอยาเอิงไอเออเออเอิงไอยาเอิงไอเออเออเอิงไอยาเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อเด้อไอเด้ออันท้อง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  นี่ ฮ่า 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 เออเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมบอกว่าวันนี้ไลฟ์สด
เอา
ว่าไม่เห็นเบิร์ดหรอบ่
<laughs> นี่บานี่ ว้าย
ว้ายอุ้ย นั่นมันขาหรือว่าแผนที่ประเทศไทยทำไมลายจังเลย
จะมาทวงแห้งแต่เนาะป้าดเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ ยาเอิงเอ้ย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 เออเอิงเอ้ยยาเอ้ยเออเอิงเอ้ยเด้อไอดูเด้อไอดูเด้อไอดูเด้อเด้อไอดูอันท้อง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  โอ้ย ตั้งเทิงบ่ฝันไหนอ่ะ โอ้ย พ่อกับแม่อยู่ซ้ายนี่นะ พ่อกับแม่อยู่หุ่นนี่มาปล่อยลูกขาดครับแบบนี้ พอได้เรียกน้ำย่อยพ่อแม่พี่น้องพอได้มาโยย่อหอเหนียวเราใส่กันซะได้เนาะ เออใส่ลูกใส่ด้านหน้าเวทีใส่ ฝ่ายทางซ้ายมือขอเสียงหน่อยจ้า อุ้ย มาเป็นพ่อดีกี่ละบ่พี่ ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ยเนาะ
กับฝ่ายทางขวามือขอเสียงได้แล้ว เออ พากันเข้ามาจนแนนเบิดจนฝนย่านแลนหนีป่า
เพิ่นว่าผู้สาวขอนแก่นนี่มีหลายคนแต่เนี่ยมีหลายอำเภอ ผู้สาวอำเภอหนองพองอยู่ไสเนาะ
น้ำพองมาไหมคะ
มาหอดปะเนาะผู้สาวอำเภอเมียงอยู่ไส
โอ้อำเภออำเภอเมืองก็ว่าอำเภอเมืองในยาอำเภอเมียงเลยเถอะ
โอ้ยคนขอนแก่นต้องบอกสระเอียนะเนาะ
อ่ะ
กำเกียใส่อ้อมเมียเมียกับเมีย
เออ โอ้ย
ผมมันยังดอกไข่มาอยู่ขอนแก่นสี่ปีติดน้ำเพลินแล้วซะเนี่ย
โมเมนต์ที่ไปอยู่น้ำเพชรซ่อมจ่อละบ่
จะไปเข้าค่ายกับเพชรโนนตุ่นแล้วเรียบร้อย
โอเพชรน้องตุนเตี่ย อ้าวฮานี่อ้าวฮานี่เสียงดนตรีดังกองเป็นทำนองลำยาวลำยาวไอ้ลำยาวเฝ้าให้มันเด้อเป็นกึกกึกกึกก็เลยยืนเต้นใส่กันโบออกผ้าคือแม่มาเลยวันนะโพมาพันนะเป็นก้อนเป็นก้อนตั้งแต่ลำเดียวนี้แม่มาเลยวันนะสอนให้สอนให้ละไม่ลำไข่จับเอาให้สมเด้อเป็นท่าจางท่าจางของเจ้าอยากขึ้นไปไปทางลมใดลมใดทางแม่ธรณีคนมีนามันดามันดาซอยโซโนมาทางพี่ดวงเขาพังเขาพังเอาไปดาวดวงไม่ขอให้ใส่เด้อเป็นดังแก้วดังแก้วลำแล้ววันลาย ทุรีไม่วอนคุณพระทุรีไม่วอนคุณพระพุทธธรรมโมสังโฆสโรไว้ทุกอย่างสมเงินกระดังก็บอสัตดาไม่วันคนไปดามาดาไม่วันคนไปดามาดาลูกขอบอนเทวาให้จงมากรุงเทพรอมันก็มากดดังเทวา
ผู้เสือขาวๆขึ้นหาคนคุณแต่เฮ้อ
ทางคุณนอคุณนอละนอสี่ฟองให้เป็นทองแล้วเราเป็นของน้องของน้องคงเขาใส่แขนแขนทั้งใส่ละบอลอ่อน นายมาสมัยมาขัวมาขัวยันหวยงามย่อยทั้งอาจารย์ให้มาเถิดมาเถิดยามลำออกหน้าพันลานี้มีนาหานังออกเด้อไม่ทุกเอาทุกเอามาช่วยขับกันนอกจากนั้นละวันสิ่งนี้ดีท่าอาจารย์ดนตรีดนตรีแล้วมายินแซวเซินนั่งคอยยืนเด้อแม่นลำลองลำลองเสียงของดอกแก้นพอสาแดเด้อแม่โยหานโยหานงานนี้มวนลาย นี่ละพี่น้องวันนี้เป็นการใหม่อ้อย่อโคตั้งแต่คนกระปุกก็ยังมีสังวาสการตั้งใจก็ยังมีคนสอนแม้แต่การยืนนั่งน้อยก็ยังมีคนเบาการสิว่าจะเว้าน้ำคนน้อยไงใส่คำว่าถูกต้องเขาสยองมาดิบ่แม่นมาบุญมานี่มาแต่โมตีกันบารมีหมอลำนำกันหน้าหาดให้อีสานนอรีสามัคคีคือเก่าแม่งความดอกจังเบาฟังแล้วคิดดู เอาผู้ใดล่ะปล่อย
เออ
ปล่อยผู้จัดการออกมา
เอามาเดี๋ยวมาสิมาเบิ่งหมอลำอยู่ดีๆถือคนลุ่มจอย
เออ บอสสุดหล่อของเรานะผู้สนับสนุนหลักนะพี่น้องเด้อ
ครับผม
นะคะคอยจับคอยบ่ายแล้วนะเด้อแล้วยังผู้น้อยอยู่ โอ้ยสะอ่อนแน่นอนขอบคุณความรักความเมตตาที่มอบให้กับลูกหลานทีมงานโตเกียวมิวสิกของพวกเราเสมอมาแล้วก็เรื่อยไปเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ขอฝากกิจการใหม่ของบอสด้วยนะคะ
ครับผม
ลำซิ่งโตเกียวมิวสิกเด้อพี่น้องเด้อนะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจราคาบ่แพงกันเองครับค่ะเออ ว่าถึงของของกินกันง่ายสุดเลยเนาะ
เท่าไดก็แม่ ห้าพัน ได้อยู่ดอกห้าพัน
แม่ตั้งแต่ให้เบิ้งฟรีมือนี่ก็ยังให้เบิ้งอยู่มือเนี่ย
เออ
เออคันแม่จ้างสยามก็ยังสิบ่ไปเดี๋ยวเนี่ยมันใจใจอยู่แล้วเสด็จมือเนี่ยเนาะเออ ระดับบอลปีกแล้วเราไปอยู่แล้วแม่เราไปเบิร์ดนั่นล่ะค่ะ เอาให้เอาฮานี่สันมาละก่อนนี้เอาความจริงออกมาว่าบ่ได้เราเด้อแม่นได้ดนได้ดนละบอกแน่นอนพันลานี่นางเป็นผู้รองผู้รองพี่น้องซอยเทียนนี้อาจารย์ดีแต่งอ่อนแต่งก่อนละบอนมาทั้งบอลและจนมาตัวของคอย